อ่ะต่อไปมาเรื่องของฤดูผลไม้
อ่า ครับ โอ้มาแล้วมาแล้ว
อ่านะครับ ช่วงนี้หลาย ๆ พื้นที่โดยเฉพาะยิ่งจันทบุรี
ครับ
ก็เริ่มจะมีผลผลิตออกมาแล้ว
อือฮะ
ทุเรียนอะไรเอ่ยโอ้โห สร้างรายได้ให้เกษตรกร แล้วก็เศรษฐกิจของประเทศอย่างมากเลยนะครับ
อือฮึอือฮึใช่ใช่ใช่
ซึ่งทางท่านนายกนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็ทางท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับ ก็มีการติดตามสถานการณ์ผลไม้ช่วงนี้
ครับ
ท่านก็บอกว่าปีนี้ผลผลิตมันจะออกมาเพิ่มถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
มูลค่านะครับคุณอ๊อฟปริมาณห้าล้านสี่แสนตันโอ้โห
ครับ
มหาศาล
เยอะ
คืออย่างทุเรียนเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีในพื้นที่เริ่มมีคนปลูกมากขึ้น
อืม
ผลผลิตออกมามากขึ้น
ครับ
แต่ตลาดจีนตอนนี้มีปัญหาเรื่องโควิดนะนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นทางรัฐบาลก็จะต้องมาดูแลในส่วนนี้
ครับ
นะครับท่านนายกก็บอกว่าได้มีการสั่งการแล้วก็ประสานกับหน่วยงานต่างๆ เตรียมช่องทางการขายทั้งออนไลน์และออฟไลน์
ครับ
ตอนนี้เราจะสังเกตได้ว่า สาม เดือน สาม สี่ เดือน สี่ เราก็มักจะเปิดแอป Lazada Shopee
<laughs>
นี่เขาก็ใช้แนวทางนี้เลย
อ่า
นะครับ ขายผ่าน Lazada ขายผ่าน Shopee รวมถึง
ครับ
มีระบบการขนส่งของไปรษณีย์ไทยมารองรับด้วย
อืม
นะครับ ก็มีการเชิญชวนคนไทยให้มาบริโภคผลไม้นะครับ โดยร่วมกันอุดหนุนจากเกษตรกรชาวสวนผ่านทางช่องทางต่างๆ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีการจัดมหกรรมช็อปออนไลน์จำหน่ายทุเรียนและมังคุด
ครับ
ผ่านการ Facebook Live ในช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนายนนี้นะครับ
อืม
ส่วนตลาดต่างประเทศนะครับ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์ เขาก็จะหาช่องทางตลาดใหม่ๆ โดยตอนนี้เขามองที่ภูมิภาคตะวันออกกลาง จากเดิมที่เราก็จะส่งออกไปทางจีนอย่างเดียว
อ่าฮะอ่าฮะ
ตอนนี้การส่งออกเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไปทางต่างประเทศ ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บริโภคกันภายในประเทศ
ใช่ของของจีนเท่าที่ดูรถฟงรถไฟไปถึงเรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าผ่าน
ครับ
zero COVID ได้เป็นอย่างดีเพราะว่า
อ่า
เกษตรกรของเราลงมีมาตรฐาน
จี เอ็ม พี Plus
ใช่สุดยอดนะฮะแล้วในขณะเดียวกันเอ่อน่าจะเป็นผลพวงมาจากที่ท่านนายกไปเยือนซาอุ
อืม เข้มงวด ครับ
เนาะก็น่าจะมีตลาดใหม่ๆ
ใช่
ทั้งเอ่อซาอุทั้งเอเอยูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออมัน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 ก็
คือก็จะมีลูกค้ามากขึ้นนอกจากจีน
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นเรื่องที่ดีมาก
แล้วในขณะเดียวกันคนในประเทศอ่ะช่วงเนี้ยผมว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้บริโภคของดีๆที่มีคุณภาพของไทยเยอะนะเพราะมีการขายออนไลน์อยู่แล้วคิดว่า
อืม ครับ
คนไทยน่าน่าจะโอเคน่าจะช่วยกันอยู่แล้วนะฮะเอาก็ฝากก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าในส่วนของพื้นที่ภาคตะวันออกในช่วงนี้ระยองจันทร์ตราดเนี่ยกำลังเลยนะฮะนอกจาก
อืม อืม
ทุเรียนออกมาแล้วส่วนหนึ่งนะฮะเห็นว่ามีลิ้นจี่ล่าสุดก็เพิ่งมีลิ้นจี่นะทาง
ครับ อาลิ้นจี่
สอยดาวของจันทบุรี
ครับ อืม
เขาปลูกพืชค่อนข้างหลากหลายนะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากเป็นทางเลือกเอาไว้นะครับกับผลไม้ของพื้นที่ภาคตะวันออกด้วยแล้วกัน
นี่ผมยังเก็บคนละครึ่งไว้รอซื้อทุเรียนทานสักลูกหนึ่ง
<laughs>
นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังราคาสูงอยู่เอาล่ะคนละครึ่งนี่แหละน่าจะเข้าไปช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับ
เออใช่ใช่ โอเค